ชีวิตมีแต่ติดเพราะมัวแต่วิ่งตามคนอื่นเขา หันมองตัวเราอีกทีมันใช่ตัวเราหรือไม่ แต่ก่อนเคยคิดว่าชีวิตคนนี่ต่างไปจากสัตว์ มองอีกทีชีวิตคนเรานี่ก็ไม่ต่างไปจากสัตว์เลยนี่หว่า วิ่งหาทางออกทางรอดของตัวเองด้วยกันทั้งนั้น คิดหาทางรอด ใช้แต่เหตุผลในมุมของตัวเองด้วยกันทั้งนั้น โทษทุกอย่างรอบๆตัวว่ามึงอะผิด โดยไม่คิดหันกลับมองตัวเองว่าตัวก็ผิดเช่นกัน ตัวเองนี่ถูกไปเสียหมด โทษ โทษแม่งทุกอย่าง ยกเว้นโทษตัวเองนี่หรือคนที่เหนือกว่าสัตว์ ยกแนวคิดความคิดของตัวเองให้เหนือกว่าผู้อื่น สุดท้ายไม่ใช่เพื่ออะไรก็เพื่อความอยู่รอดของตัวเองด้วยกันทั้งนั้น สัตว์โลกไอ้พวกเอ้ย